กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านสร้างแป้น ตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ 29 มิถุนายน 2567 ครับ ค่าเข้าชม 300 เพียงๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ บั้งที่ 1 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 2 จ.เจริญสุข 3 นครลินฟ้า 4 นครฟ้าฮวน 6 เอา 5 <laughs> 5 ตาพันเปอร์เซ็นต์ 6 หนุ่ม กทม. 7 นัทธนันฟาร์ม บวก ส.พรพิมล 8 เบนซ์นำชัย 9 ลูกชายผู้น้อย 10 ส.แท็กเตอร์ 11 อ.เฉลิมพล 12 เทปาก 99 13 น้องปกป้องบวกก้องฟ้านะครับ 14 โควิดเบิกฟ้า 15 ทองภักดี 16 เพชรแสนแก้ว 17 ชัยเมฆา 18 สท.เจก สั่งลุย 19 สามเทพนะครับ 20 กุ้งเจริญทรัพย์ 21 หวดทองคำ 22 ฮอนฮุกตาโต 23 เจเน่าสั่งลุย 24 อรัญชัยเบิกฟ้า 25 แค่แด 1 นะครับ 26 แค่แด 2 ครับ 27 พรพระแก้วนะครับผม 28 นะครับ อ้วนแม่สอดครับ 29 เกิดมาเฮงนะครับ 30 น้องเมยานะครับ มี 30 บั้ง 30 หมัดเด็ดนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกัน ส่วนตุลาการโดยอ้ายแค่แดเมืองมหานะครับ บวกอ้ายสิมงคลลาสี หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดี ดูมีชาติตระกูลนะครับ 300 เพียงๆ นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ส่วนหมัดเดาทางสูงของหลอด FC นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ มีนครฟ้าฮวนนะครับผม แล้วก็ตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เบนซ์นำชัยครับ แล้วก็ อ.เฉลิมพล มื้อนี้พาทาเสียที่ใส่ทีมงานของกุหลาบขาวนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่นะครับ ว่าขี้เกียจบ่ ไม้ถ่านบ่เคยใส่ยี่ห้อนี้นะครับผม ก็ลองเบิ่งนะครับ ก็ไปบ่ได้นะครับ ลำดาบรุนแรงแพ้นะครับ แต่มื้ออื่นน่าจะดีกว่านี้นะจ๊ะสมาชิกนะครับผม อีกบั้งหนึ่งหลอดให้น้องปกป้องบวกก้องฟ้านะครับผม ลุงหลอดก็ว่าน่าสิไปได้นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวครับ อีกบั้งหนึ่งสามเทพนะครับผม อีกบั้งหนึ่งก็กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ ลำโตดีมากๆ นะครับ เหลือแต่ตอนลงเท่านั้นนะครับ ขึ้นได้แต่ลงบ่ค่อยงามนะครับ ลุงหลอดมื้ออื่นคิดว่าสิแก้ได้นะ ได้หรือไม่โปรดติดตามนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ แล้วก็อีกบั้งหนึ่งฮอนกฮูกตาโตนะครับผม เป็นราชาลำโตอีกบั้งหนึ่งนะครับผม ราคาก็บ่ถึงกับสูงหลายนะครับ ลุงหลอดว่าน่าจะหวานนะครับ ส่วนแก้แดเบิกฟ้า 1 กับแก้แดเบิกฟ้า 2 ให้จับตามองให้ดีนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ แล้วก็โควิดเบิกฟ้า เทพปาก 99 ส.แท็กเตอร์ ลูกชายผู้น้อย มื้อนี้ลูกชายผู้น้อยทำเวลาได้ 400 กว่าเลยนะครับผม เก่งมากๆ เลยนะครับ มื้ออื่นกะลุงหลอดว่าน่าจะนะครับ แต่ว่าบ่ได้ติ๊กให้นะครับ ให้ไปเบิ่งหน้าฐานเอาละกันนะครับ หนุ่ม กทม. คือกัน มื้อนี้ก็ออกล่มแต่เจ้าได้นะครับ มื้ออื่นก็น่าสิที่รี่ได้นะครับผม อ่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกัน หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ